สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหลักสูตรฝึกอบรม เสริมสร้างศักยภาพการทำงานเป็นทีมสำหรับพนักงานใหม่ค่ะ ซึ่งบริษัท Business Service Alliance จำกัดนะคะ หรือว่า บี เอส เอ เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจในด้านการบริการ และก็มีการจัดการแบบครบวงจร มุ่งเน้นการส่งมอบบริการที่มีคุณภาพและสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าค่ะ ภายใต้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งบริษัท บี เอส เอ ยังให้ความสำคัญกับพัฒนกับการพัฒนาพนักงานในฐานะทรัพยากรอันมีคุณค่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้องค์องค์กรขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายค่ะ โดยมีการส่งเสริมให้พนักงานยึดมั่นในค่านิยมขององค์กร ภายใต้ค่านิยม Spirit เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของพนักงานให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมขององค์กรค่ะ โดยบริษัท บี เอส เอ นะคะ ได้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนค่านิยมขององค์กร ภายใต้แนวคิด Spirit โดยเฉพาะค่านิยม Synergy คือการสร้างพลังงานร่วมอันยิ่งใหญ่ หลักสูตรนี้จะช่วยให้พนักงานใหม่ได้เรียนรู้ความหมายและองค์ประกอบของการทำงานเป็นทีม เข้าใจบทบาทของตนเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ฝึกทักษะการสื่อสาร การสร้างความไว้วางใจ และการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจน ผ่านกิจกรรมและกรณีศึกษาที่ได้ปฏิบัติจริง หลักสูตรนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักสูตรฝึกอบรม แต่คือโอกาสการพัฒนาทักษะการสร้างทีมที่ดีต่อการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้พนักงานใหม่มีความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน และร่วมกันสร้างพลังให้ทีมของเราแข็งแรง ค่ะ โดยจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะคะ จัดทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเข้าใจหลักการและองค์ประกอบของการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยหลักสูตรนี้นะคะ เหมาะกับพนักงานใหม่ของบริษัท Business Service Alliance จำกัดค่ะ จำนวน ยี่สิบ คน ระยะเวลาในการจัดหลักสูตรฝึกอบรมนะคะ รวมทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ โดยหัวข้อในการจัดฝึกอบรมนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อ ข้อแรกคือ ทักษะการทำงานเป็นทีม ข้อ สอง องค์ประกอบการทำงานเป็นทีม ข้อ สาม ปัญหาหรืออุปสรรคที่ทำที่ทำให้ไม่เกิดการทำงานเป็นทีม และข้อ สี่ การประยุกต์ใช้การทำงานเป็นทีมในองค์กรค่ะ โดยเนื้อหาในหัวข้อของทักษะการทำงานเป็นทีมนะคะ ก็จะพูดถึงความหมายของการทำงานเป็นทีม และความสำคัญของการทำงานเป็นทีมค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะ องค์ประกอบของการทำงานเป็นทีมจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารและการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันค่ะ การสร้างความไว้วางใจและสร้างกำลังใจให้กับทีมค่ะ การบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ในหัวข้อที่ สาม นะคะ จะเป็นเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคที่ทำให้ไม่เกิดการทำงานเป็นทีมค่ะ โดยในเนื้อหานะคะก็จะพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในการทำงานเป็นทีม และจะบอกถึงแนวทางการแก้ปัญหาในทีมด้วยค่ะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการประยุกต์ใช้กับการทำงานเป็นทีมในองค์กร ในหัวข้อนี้นะคะ จะมีการระดมความคิดโดยใช้กรณีศึกษา จะได้ใช้กรณีศึกษามาประยุกต์ใช้กับการทำงานเป็นทีมค่ะ หลักสูตรฝึกอบรมเสริมสร้างศักยภาพการทำงานเป็นทีมสำหรับพนักงานใหม่ จึงมีตรงต่อความต้องการจำเป็นของบริษัท Business Alliance จำกัด เพราะบริษัท บี เอส เอ เชื่อว่าพนักงานทุกคนสามารถทำงานและมุ่งสู่ค่านิยมขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ